การศึกษาปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก Data Required ข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กแรกเกิดเช่น ชื่อ สกุล อายุ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ปกครองเช่น ชื่อ สกุล ที่อยู่ การศึกษา อาชีพ รายได้ ความต้องการเรื่องการศึกษาพื้นที่เช่น พื้นที่ห่างไกลสถานศึกษา อื่นๆ เช่นความสะดวกในการเดินทาง พาหนะ Collecting Data แคมเปญ มีการจัดกิจกรรมพบปะประชาชน เพื่อที่จะได้ทราบความต้องการที่แท้จริง และปัญหาที่เกิดขึ้น มีการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ที่น่าติดตาม นำเสนอผลงานของคุณครูมีการจัดการเรียนการสอนสอนที่น่าสนใจ ประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกเช่นรถรับส่งฟรี Collecting Data แคมเปญ สร้างขวัญและกำลังใจเช่นรางวัลเด็กดีมีวินัย สร้างช่องทางการสมัครหลากหลายช่องทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปกครอง Apply Tech ยู เอส บี Flash Drive Cloud Google Drive Data Driven Marketing ปรับปรุงแผนการเรียนการสอน และพัฒนาสื่อการเรียนการสอนสอน ส่งเสริมการพัฒนาความรู้บุคลากร สามารถแข่งขันกับเอกชนได้ สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครอง